ครับก็ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ Subscribe นะครับ คลิปนี้ก็เป็น คลิปนะครับเกี่ยวกับ รางวัลเกียรติยศอีกรางวัลหนึ่งนะครับ ก็คือ รางวัลคุรุสดุดีนะครับ ประเภทผู้บริหาร การส่งผลงานนะครับคุรุสดุดีก็มีความตั้งใจนะครับในการ ส่งผลงาน เมื่อปี 2562 นะครับได้รับการคัดเลือกจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นะครับ ได้รับรางวัลคุรุสดุดี ประเภทผู้บริหารเนื่องในโอกาสวันครู วันที่ 16 มกราคม 2562 นะครับก็เดินทาง ขึ้นไปรับรางวัลที่ กรุงเทพมหานครครับ นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ศึกษาธิการที่หอประชุมรัฐสภานะครับภาพนี้ก็เป็นภาพนะครับในช่วงที่ รับรางวัลนะครับของ ครูสดี ที่ในงานวันครู ที่หอประชุม โรงเรียนสตรีทุ่งสงนะครับก็พี่น้องเพื่อนครู ก็ได้มาแสดงความ ชื่นชมนะครับก็ดีใจ นะครับเพราะว่ารางวัลครุสดีนั้นนะครับ ก็เป็นผลงานที่สะสมนะครับความดี นะครับ สะสมเรื่องคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ผลงาน นำเสนอผลงาน มาที่สำนักงานเขตนะครับสำนักงานเขตก็ แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกนะครับผู้ที่ส่งผลงาน เพื่อขอรับรางวัลครุสดีนะครับก็เป็นโอกาสดีที่ ได้รับการคัดเลือกนะครับเมื่อปี การศึกษา 2562 นะครับก็เดินทางเข้ารับรางวัลครุสดีที่กรุงเทพมหานคร นะครับในวันที่ 17 นะครับวันที่ 17 มกราคม 2572 ที่ หอประชุมครุสภา รับกับนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ก็ถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุด นะครับของ ครูนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือว่า พอเราเป็นผู้บริหารนั้นนะครับเราก็มีความตั้งใจ ในการพัฒนาองค์กรพัฒนาโรงเรียนให้ประสบผลสำเร็จ นะครับ แม้ว่ารางวัลนะครับ จะไม่ใช่สิ่งที่ พูดง่ายๆคือเวลาที่การบริหารงานนะครับในโรงเรียน นะรางวัลนะครับเป็นเพียงนะครับส่วนหนึ่ง นะครับแต่ว่าในเรื่องการบริหารจัดการสถานศึกษานั้นเป็นเรื่องที่ เราเป็นผู้บริหารนะครับเราก็ต้อง พัฒนาโรงเรียนนะครับให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับนะครับต่อ ผู้บังคับบัญชานะครับเป็นที่ยอมรับ ต่อพี่น้องเพื่อนครูเป็นที่ยอมรับของชุมชนนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับแก่บุคคลอื่นนะครับที่ รู้จักนะครับ การส่งผลงานนะครับตรงนี้นะครับก็ พยายามที่จะปลูกฝังให้ พี่น้องเพื่อนครูนะครับได้เห็นความสำคัญว่า เมื่อเรานะครับ เดินทางสายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ในตำแหน่งวิชาชีพครู หรือผู้บริหารนะครับเราก็ต้องมีการพัฒนาตนเอง นะครับให้ประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นรางวัลนะครับครูสภา ไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอนดีเด่นต่างๆนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะ ส่งเสริมนะครับสนับสนุนเพื่อนครูนะครับให้ ได้รับรางวัลนี้นะครับ อันนี้ก็ได้แจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบว่า เกียรติยศของครูนะครับไม่ใช่ว่าจะ รางวัลแต่สิ่งหนึ่งอันนี้ ที่ประสบผลสำเร็จก็คือเรานะครับ นำ ความดีที่เราทำนะครับมาไขว่คว้าหารางวัลนะครับก็คือ การส่งผลงานนะครับเพื่อ รับรางวัล ครุสดุดีนะครับก็ ถือว่า เป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องเพื่อนครูลูกๆหลานๆนะครับที่ ทำวิชาชีพนี้นะครับเราก็ต้อง พยายามนะครับไปให้ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ที่ พวกเราคาดหวังหรือในวิชีพของพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัล ครุสุรีประเภทผู้บริหารนะครับในปีการศึกษา 2562 ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ